สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำอาหารสูตรเหนือๆ แหมแล้วนะครับ ตางบ้านแถวเจียงฮายนะครับ เขาฮ้อง นี่นะครับ ส้าบ่าเขือแจ้นะครับ หรือบ่าเขือพลอยนะครับ นี่ครับ จิ๊นนี้นะครับ เฮาใจ๊จิ๊นแห้งนะครับ เฮาต้องต้ม ใส่ตะไคร้หื้อหน่อยนะครับ ต้มน้ำแล้วก็เอากะปิใส่หน่อยนะครับ ต้มนะครับ นี่ก็เป๋นน้ำซุปเวลาเฮาจะปรุงนะครับ นี่นะครับ บ่าเขือ นี่เป๋นบ่าเขือแจ้นะครับ แต่มันสุกจะเป๋นสีเหลืองนะครับ คล้ายๆ แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เฮาจะมาส้านะครับ ส้าตำนะครับ เครื่องปรุงนะครับ น้ำพริกก็มี นี่นะครับ เกลือ กระเทียมนะครับ พริกแห้ง เอาไปผิงไฟหื้อมันกรอบนะครับ มีแค่นี้นะครับ เครื่อง แล้วเครื่องปรุงก็มีปกตินะครับ ผงชูรสกับรสดีนะครับ ครับ เดี๋ยวเฮาจะมีครกนะครับ เดี๋ยวจะตำน้ำพริกนะครับ ครับ นี่เฮาจะใส่นะครับ เกลือนะครับ เกลือนะครับ เทียมนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ พริกแห้งนะครับ พริกแห้งต้องเอาผิงไฟให้มันกรอบนะครับ นี่นะครับ เครื่องมันนะครับ ครับ นี่จะโขลกนะครับ ง่ายๆ นะครับ ส้าบ่าเขือแจ้นะครับ ใส่จิ๊น จิ๊นแห้งนะครับ ต้องเอาไปต้มนะครับ จิ๊นแห้ง ครับ นี่เชฟกระทะเหล็กนะครับ มาตำน้ำพริกเองนะครับ ดูหน้าหน่อย ตัวเล็ก เนี่ยครับ นะครับ ต้องสอนตั้งแต่น้อยนะครับ โอ้ เก่ง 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 ตำน้ำพริกก็ยังเก่งนะครับ <laughs> ครับ อนาคตแตนตี๋น แตนมือ ชีวิตคนบ้านนอกเลย ก้าคนนี้ <laughs> ยิ้มหน่อย เอาหน้าใกล้ลงไปมันจะแสบต๋า นะครับ <laughs> ครับ น้ำพริกก็ได้ประมาณนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวเฮาจะเอาเนื้อนะครับ เนื้อต้มใส่เข้าไปนะครับ โขลก แล้วเฮาจะโขลกนะครับ นี่ครับ น่านะครับ โขลกหื้อมันเข้ากับพริกนะครับ ครับ โขลกไปเรื่อยๆ นะครับ โอ้ วันนี้ถ้าจะอร่อยนะครับ เชฟกระทะเหล็ก รุ่นเยาว์มาทำหื้อกิ๋นนะครับ <laughs> ครับ สู้ก่อนลูก สู้ไหม
ครับ
สู้ <laughs> ครับ ใส่ได้ประมาณนี้ เฮาจะเอาบ่าเขือนะครับ นี่นะครับ บ่าเขือเดี๋ยวเฮานี่นะครับ ซอยอย่างแบบขนาดนี้นะครับ แล้วแช่น้ำไว้นะครับ ใส่เลยครับ ใส่หมดเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวเฮาจะโขลกแหมกำนะครับ ครับ นี่ได้นะ เฮาจะชีฝรั่งนะครับ หั่นใส่เลยนะครับ
ซอยอ่อนก็ได้
นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ในครกเลยนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ไปคลุกให้มันเข้าๆ กั๋นนะครับ ครับ ตอนนี้เฮาจะใส่ผงชูรสนะครับ แล้วก็รสดีนิดหน่อยนะครับ เออ ปอละครับ เอาละ โอเค เดี๋ยวเฮาจะเอา นี่นะครับ เดี๋ยวเฮาต๋ำไว้นี่นะครับ เฮาจะไปผสมกับในถ้วยนะครับ ซ่าบ่าเขือแจ้นะครับ ครับ ตอนนี้ป้อครัวเฮานะครับ เชฟกระทะเหล็กก็จะคนให้มันเข้ากั๋นนะครับ โอ้ เดี๋ยวหื้อไปจิมดูนะครับ ซ่าบ่าเขือแจ้นะครับ โอ้ย ถ้าจะลำแต๊นี่นะ เชฟลงมือเอง ครับผม นี่นะครับ ลองไปทำดูนะครับ ค่อยเข้ามาดูใหม่นะครับ ซ่าบ่าเขือแจ้ ใส่จิ้นแห้งนะครับ จิ้นแห้งเราต้องไปต้มก่อนนะครับ เวลาต้มต้องใส่กะปิกับตะไคร้นะครับ ใส่ผสมกั๋นนะ โอเคครับ ป้อครัวเชฟกระทะเหล็กรุ่นเยาว์ ตั๋วแทนของชีวิตคนบ้านนอก <laughs> ครับ ต๋อนนี้นะครับ ซ่าบ่าเขือแจ้นะครับ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองจิมดูนะครับ มะเขือนี่มันจะออกแบบหืนๆ น้อยนะครับ แต่ว่าบ่นักนะครับ แล้วเราแจ้ไว้นี่นะครับ ใส่จิ้นแห้งต้มนะครับ ใส่ผักชีฝรั่งนะครับ จะมีต้นหอมผักชีก็ใส่ไปด้วยก็ได้นะครับ ครับ มะเขือก็กรอบดีนะครับ ใครชอบรสชาติไหนนะครับ ก็ใส่ได้นะครับ แต่นี่ก็โอเคนะครับ ซ่าบ่าเขือแจ้นะครับ ครับ เป๋นไดพ่องครับ ซ่าบ่าเขือแจ้นะครับ ตางเหนือของเฮานะครับ ลองไปทำดูนะครับ อร่อย เอาละครับ ต๋อนนี้เดี๋ยวเชฟกระทะเหล็กรุ่นเยาว์นะครับ ตั๋วน้อยจะมาปิดคลิปนี้หื้อแล้วนะครับ อ้าว ครับผม
ชอบก่อครับ ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่ให้กดแชร์ และอย่าลืมกดซับสไครบ์เพื่อติดตามชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ โอ้